สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะมาให้ทีเด็ดบอลคู่สปอร์ติ้งครับวาซิมนะครับ เจ้าบ้านสปอร์ติ้งนะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะ แปด เกมหลังสุดของพวกเขานั้น ทุกรายการที่ลงเล่นนั้นชนะรวดมาทั้ง แปด นะครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างวาซิมนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังนะครับ แม้ว่าในเกมบอล ถ้วยรายการนี้นะครับ รอบก่อนหน้านี้พวกเขาจะสามารถ หักด่านทีมจากลีกสูงนะครับ แต่ถ้าเบิ่งจากฟอร์มในภาพรวมของพวกเขานั้นก็มองว่า ก็ยังเบิ่งคาดหวังยังบ่ได้นะครับ เพราะสี่เกมหลังสุดบ่ชนะไผเลยนะครับ และแพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันนะครับ ในรอบนี้ว่าทีมเองพวกเขาต้องบุกมาเจอ งานที่ต้องบอกว่าหนักแน่นนะครับ เพราะเกมนี้จะบุกมาเจอกับทีมรองจ่าฝูงนะครับของลีกสูงสุดอย่างสปอร์ติ้งนะครับ และถ้าเทียบกันเบิ่งจากในเรื่องของผลงานและศักยภาพทีม โดยภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าบ้านสปอร์ติ้งนะครับ พวกเขายังเบิ่งเหนือกว่านะครับ และเบิ่งดีกว่า ทางด้านทีมเยือนที่มาจากลีกรอง ในทุกมุมมุมนะครับเหตุในเกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านสปอร์ติ้งนะครับ จะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บชัยในเวลา และจะน่าจะลุ้นให้ยิงทะลุแรงต้านได้ด้วยนั้นนะครับ มองว่าเป็นความไปได้สูง เกมนี้เห็นควรมาเลือกเชียร์สปอร์ติ้งนะครับ เหมาะสมกว่า ฟันธงครับสปอร์ติ้งครับน่าจะเอาชนะได้บ่ยากนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจของช่องบุญหลายนะครับ ขอบคุณครับ